Target ที่ 2 คือการเก็บเลเวลหรือเก็บ EXP ดิจิมอนนะครับ target นี้ก็สำคัญมากๆอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องดำเนินภารกิจ ตามเนื้อเรื่องต่างๆใช่ไหมรวมถึงเราต้องกำจัดบอสที่แข็งแกร่งมากมายนะครับ การเก็บ EXP ให้ดิจิมอนของเราแข็งแกร่ง ขึ้นก็สำคัญมากๆ ไม่งั้นเราก็กำจัด บอสตัวนั้นไม่ได้สิถูกไหมใช่เราจะต้องพัฒนาการวิวัฒนาการ ดิจิมอนของเราให้แข็งแกร่งนะครับ ฉะนั้นเรามาดูการเก็บ EXP ดิจิมอนต่างๆ กันว่าเราจะเก็บได้ทางไหนบ้างนะครับ แน่นอนการเก็บ EXP ประเด็นหลักๆก็คือการตีดิจิมอนนะครับ การตีดิจิมอนแต่ละตัว มันจะทำให้เราได้ EXP เพิ่มมากขึ้น นะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญในการตีดิจิมอน คือเลเวลดิจิมอนนั่นเอง คือเลเวลดิจิมอนของเรากับเลเวลของดิจิมอนที่เราตีจะต้องสัมพันธ์กัน คือจะต้องไม่มาก เราจะต้องไม่มากกว่า หรือเกินประมาณ8เลเวล นะ คือถ้าเราเกิน8เลเวลกับดิจิมอนที่เราตีเนี่ย มันจะทำให้ EXP ได้น้อยและไม่คุ้มค่า อย่างเช่น อย่างดิจิมอนดูนัสมอนของผมเนี่ยเลเวล58ถูกไหมแต่ดิจิมอนตัวนี้เนี่ยเลเวล44 ฉะนั้นเวลาเราตีไปเนี่ยป้าป้าป้าเห็นไหม EXP ที่ขึ้นตรงนี้เนี่ยมันได้แค่ 2,000 กว่าเท่านั้นเอง ซึ่งมันน้อยมาก ดู EXP ที่เราจะจำเป็นจะต้องเนี่ยจะต้องได้เนี่ยคือ 7 ล้านนะ 2,000 กว่า 7 ล้านเนี่ยโอ้โหตีกันเป็นร้อยเป็นพันตัวเป็นหมื่นยังไม่ขึ้นเลยถูกไหม ถูกไหม ฉะนั้นเราจะต้องเลือกนิดนึงในการ ตีดิจิมอน คือถ้าเราตีดิจิมอนที่แข็งแกร่งกว่าเราอะหรือเลเวลมากกว่าเราแน่นอนเราได้ EXP แน่นอนไม่ว่าจะมาก กี่เลเวลเราได้แน่นอน ฉะนั้นเราก็ต้องเลือก map นิดนึง ในการ จะไปเวล อย่างเช่น สมมุติผม 58 ใช่ไหม ทีนี้ ถ้าผมเป็นผู้เล่นใหม่เบื้องต้นเลยอาจจะยังไม่ ไป map ได้ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เช่นผมอาจจะไปตีที่ชายฝั่งเกาะไฟนะครับ เพราะว่าผู้เล่น เริ่มต้นเนี่ยก็สามารถมา map นี้ได้นะครับอ่ะสมมุติผมจะไปตี map ชายฝั่งเกาะไฟนะครับ ทีนี้ผมก็สำรวจเลยว่าผมจะตีตัวอะไรดี นะครับนี่ นะครับ จะเห็นได้ว่า map ต่างๆเนี่ยดิจิมอนของเราเนี่ยมีดิจิมอน8เลเวล80 กว่าทั้งนั้นเลย ฉะนั้นเราตีได้แน่นอน นะครับ เรามาดู EXP ที่เราจะตีกันนะครับ อย่างตัวนี้เลเวล75 มากกว่าเราแน่นอน เรามาดูกันปาบปาบ เห็นไหมครับ จาก 2,000 ที่เราตีน้อยกว่าตอนนี้ได้มาตัวละ 58,000 เยอะไหม เริ่มเยอะขึ้นนะครับ และเราลองไปตีที่เห็นตัวที่เห็นผลแบบเยอะที่สุด ก็คือตัวที่เลเวลเยอะที่สุดนั่นเอง เราก็ลองดูของแต่ละ map นะครับ ซึ่ง map นี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้ อาโกมอน สมมติผมมาตีอาโกมอนตัวนี้ตัวไหนตัวไหนตัวไหนนี่ตัวนี้ 89เวล 89 นะครับ มาตีป้าป้าป้าเห็นผลไหมจาก 50,000 ตัวนี้ได้ตัวละ 103,000 เห็นไหม นี่แหละ คือการหา EXP ที่เยอะที่สุดในการตีดิจิมอน เราก็จะคุ้มค่ากับการเลเวล นะครับ ซึ่งแน่นอนอันนี้คือการ ตีดิจิมอน แต่ว่าเราสามารถชวนเป็นปาร์ตี้ได้ ปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถมาตีมอนใน map เดียวกันใน channel เดียวกันเนี่ย มันก็จะเป็นการช่วยกันเก็บเลเวล ได้มากยิ่งขึ้น ได้มากกว่าการเวลคนเดียวนะ คือถ้าเราเวลคนเดียวเนี่ยเราก็จะได้เท่านี้ใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนเราตีไปด้วยเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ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 ทำให้ เราได้เวลไวมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นการ หาปาร์ตี้เวลก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อันนี้เราพูดถึง การตีดิจิมอนธรรมดาไปแล้วนะครับ การเก็บ EXP ที่ 2 ก็คือมาจากการ ทำ quest การทำ quest ประจำวันที่มี EXP เนี่ย ก็สามารถมาเก็บ EXP ได้เช่นกัน นะครับ โดยดิจิมอน map นี้เนี่ย โดยมันบังคับ ว่าจะต้องเวล 70 กว่า ถึง quest จะขึ้น งั้นผมเดี๋ยวหาลองเวล 70 กว่า อะ ตัวนี้ สมมติผมเอาตัวนี้มา ตัวนี้เนี่ย 86 นะครับ อ่ะ มี quest ขึ้นแล้วนะครับ อ่ะ ลองดู quest ประจำวันอันนี้ดูนะครับ quest ประจำวันอันนี้เมื่อเราทำ quest เสร็จเราจะได้มา1ล้าน2นะครับ มันให้เราตีอะไร มันให้เราหาของจาก โอ้เมกาซีดามอนกับเกตพิษ ซึ่งเราก็ลองดูว่า quest ไหนที่มันยากหรือมันง่ายนะ เพราะว่าการเก็บ quest แบบนี้เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นะครับ ข้อดีของมันก็คือ ถ้า quest ง่ายเราก็ได้ EXP เร็วนะครับ แต่ถ้าข้อเสียของมันก็คือถ้า quest ที่มันหาของยากๆเนี่ย เราจะเสียเวลาแล้วบางทีมันอาจจะไม่คุ้มค่านะครับ อย่างเช่น quest อันเนี้ยง่าย สมมติเนี่ยเหล้าร้อนอ่ะสมมติผมเอาเหล้าร้อนอย่างเงี้ย นะครับ quest เหล้าร้อนภารกิจของมันก็คือ ใช้หัวใจกับลีลิมอนอ่ะสมมติใช้ผมมาใช้หัวใจกับลีลิมอน แค่นี้เองคลิกขวาปุ๊บเสร็จแล้ว1อัน กับอีกอันหนึ่งก็คือใช้ หัวใจกับ Queen Chessmon อ่ะผมใช้ปุ๊บ อย่างเงี้ย quest เสร็จแล้ว พอโอเค quest เสร็จแล้วผมรับ quest เลย ปุ๊บผมได้ EXP มา 650,000 ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยนะ แต่มันก็เป็น quest ที่เราสามารถเก็บเลเวลได้ เนี่ยอย่างเงี้ยผมแค่คุยเสร็จผมก็ได้1 ล้าน เห็นไหม นี่เห็นไหมเลเวลเริ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้น ถูกไหม นี่แหละ ก็คือ เราสามารถมาเก็บ EXP ได้ในแบบต่างๆ อันนี้เป็นแบบ quest ประจำวันนะครับ ในแบบต่อไปเมื่อทุกคน ดำเนินเรื่องไป ได้ไกลมากยิ่งขึ้น มันจะมีบอสต่างๆ ให้เราได้ร่วมไปตีกับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งบอสต่างๆ พวกนี้เนี่ยก็ให้ EXP เราเช่นเดียวกัน เราจะสามารถมาเก็บ EXP จากบอสพวกนี้ได้ นะครับ ซึ่งบอส พวกนี้บางทีเป้าหมายหลักของเขาคือการทำ quest การทำดิจิไวการทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราอาจจะทำเป้าหมายหลักไปด้วย แล้ว เราอาจจะมาหา EXP ได้ด้วยเช่นกันนะครับพอบอสพวกนี้อ่ะสมมติว่าอันเนี้ยคือบอสนก มันจะมีบอสนกตัวเดียวกับพี่เลยเนี่ย มันจะเกิดตรงนี้ นะครับ แล้วเรามาดู quest ประจำวัน quest ประจำวันที่นี่ ก่อนเราจะตีบอสนกเนี่ยสมมติ นี่ 12 ล้านนะ นี่ quest ที่นี่ได้ 12 ล้านนะ มันให้กำจัดอะควีลามอน ตรงนี้มันจะเกิดตรงนี้แหละ มันจะให้กำจัด ซึ่งบอสตรงนี้จริงๆ มันเป็นบอสส่วนหนึ่งในการทำ quest หลัก แล้วก็การทำดิจิไว ถ้าใครทำถึงแล้วจะรู้จักแน่นอนนะครับ โดยเราสามารถดูเวลาบอสเกิดได้อ่ะจะเกิดอีก 10 นาที นะครับ เราก็มาตี พอตีเสร็จเราก็ส่ง quest นะครับ ก็ได้ quest ประจำวันด้วย และ EXP ที่ได้จากบอสเนี่ย เราก็ได้ด้วยเช่นกัน แต่ระมัดระวังนิดนึง ตัวที่เราเลเวลกับบอสเนี่ย เราอาจจะตายได้ ซึ่งการตายมีผลทำให้ เลเวล Tamer ของเรานั้นลดลง ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังดีๆ ระมัดระวังดีๆ ในการตีบอสพวกนี้ หรือ เราอาจจะเอาตัวหลักมาตีก่อนก็ได้ และเพื่อให้เสร็จ quest และเราเอาตัวเด็กเนี่ย ตัวที่เราอยากจะเก็บเวลเนี่ยมารับ quest ก็ได้ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเก็บเลเวล ที่เขาใช้กันเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้เป็นการเก็บเลเวลพื้นฐานนะครับ อีกวิธีหนึ่ง ก็เป็นวิธีที่สำคัญเหมือนกัน ในการเก็บเลเวลได้อย่างรวดเร็วและเก็บไอเทมหาไอเทมด้วยนะครับ คือการตี monster card ต่างๆนะครับ การตี monster card เนี่ย มันจะมีการ์ดให้เรา เปิด นะครับ ซึ่งมันจะมีดิจิมอนออกมา เราสามารถตีดิจิมอนเหล่านั้นได้ แต่พื้นฐานของมันก็คือเราก็ต้องตีดิจิมอนที่เลเวลมากกว่าเรา เราก็จะ EXP เหมือนกัน นะครับ ซึ่งการ์ดมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้แบบไหนแบบไหนนะมีการ์ดหรือเปล่าเนา ผมไม่มีการ์ดอะทุกคน ผมไม่มีการ์ดทำไงดี ทำไงดีทำไงดีโอ้โหนี่แบบ real time มากเลย เดี๋ยวนะ ผมขอหาการ์ดนิดหนึ่ง ลักษณะ monster card เนี่ยมันจะเป็นประมาณแบบว่า แบบไหนนี่แบบไหนนี่ นี่ ผมให้ดูเลยนะครับ การตี monster card มันจะมีสถานที่ที่ให้เราตีที่เดียวเลยที่ให้เราสามารถเปิดได้ก็คือ D Terminal B3 เราสามารถเข้าคนเดียวก็ได้หรือเข้าเป็นปาร์ตี้ให้เพื่อนเข้าไปด้วยกับเราก็ได้แต่มันจะให้เข้าไม่เกิน4คนเฉพาะปาร์ตี้นั้นเท่านั้นอ่ะเราเข้าไปเลย นะครับสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ให้เรามาเปิดการ์ดหาไอเทมหรือเวล ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าการเปิดการ์ดครั้งนี้มันจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ อ่ะสมมุติว่าผม ทำ quest ตัวนี้ นี่คือโจเกต ที่ผมแค่เวล86นะ และเรามีการ์ดอันนี้อยู่การ์ดนี้สามารถ drop ได้สถานที่ต่างๆมีอยู่หรือเราจะซื้อตามคนก็ได้เราเปิดไปปุ๊บมันจะมีดิจิมอนออกมานะครับจะเห็นได้ว่าดิจิมอนเราสามารถดูเลเวลได้โอ้เลเวล100เลยนะคือเลเวลมากกว่าเราแล้วนะแสดงว่าเราตีได้ เลเวลแน่นอน แต่ทุกคนการเก็บเลเวลสำคัญเลยสำคัญเลยไม่ว่าเราจะเก็บด้วยวิธีไหน นะครับการเพิ่มโบนัส EXP ก็สำคัญมากๆนะครับการเพิ่มโบนัส EXP หมายความว่าอะไรหมายความว่า EXP ที่เราจะได้มันจะคูณเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆจะเห็นได้ว่ามันจะมีไอเทมบางไอเทมที่เราสามารถเพิ่ม EXP ได้ เช่นพวก booster ต่างๆเห็นไหมมันจะเขียนว่าเพิ่มประสบการณ์ 200% สมมุติเราก็คลิกขวาไปปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้ฉะนั้น EXP ที่เราจะได้เราจะเพิ่มได้เพิ่มมากขึ้นอีก 200% ยัง ไม่หมด มันยังมี EXP แบบอื่นๆอีก อ่ะ มันจะมีแบบจริงๆผมมีเยอะนะนี่ EXP คูณ 1,000% นี่กดได้เลยเห็นไหมเพิ่มมาอีกแล้วเป็น 1,000% แล้วมันยังสามารถกดได้เพิ่มได้อีก คือ EXP เนี่ยถ้าระยะเวลามันไม่เท่ากันบางทีมันสามารถกดซ้ำได้เรื่อยๆอ่ะ สรุปโอ้โห ผมได้ 200% ผมได้ 500% และผมได้ EXP 1,000% โอ้เยอะนะเนี่ยแล้วยังไม่หมดอีกยังมี EXP จากที่อื่นๆอีกมากมายอย่างเช่นการเติม Member นะครับก็ยังมี 200% เห็นไหมมี 200% ตรงนี้แล้วก็ชุดที่เราใส่บางทีก็จะมี EXP เพิ่มขึ้น 300% เห็นไหม มีอะไรต่างๆมากมายเพิ่มขึ้นฉะนั้นเรามาลองสังเกต EXP ที่เราจะเพิ่มตรงนี้กันว่าเราตีจากมอนพวกนี้เนี่ยได้เท่าไหร่สมมุติเราเพิ่ม EXP ไปแล้วปุ๊บ อ่ะเราตีไป อาจจะตียากนิดนึงเพราะว่ามอนเนี้ยมันเวล100ถ้าดิจิมอนเรา ไม่เวลสูงพอ อาจจะตีนาน เราก็ต้องอ่ะเน้น skill ด้วยเน้น skill ช่วยๆปรับ ถูกไหม เรามาดูกัน 1 ตัวได้เท่าไหร่ 1,700,000 นี่ 1 ตัวนะ ได้ 1,700,000 เลยนะ อ่ะสมมติเราเพิ่มอีก ปึ๊บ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  โดยการตี monster card เนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องหาการ์ดหรือเราซื้อการ์ดมันอาจจะเป็นการลงทุนเกินไป แต่มันมีเป้าหมายของมันอยู่ เพราะว่าการตีการ์ดบางทีเราได้ item ดีๆ เช่น Burst Mode หรือที่ขี่ ในระดับเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยมันให้มาเลย หรือไข่หรือ seal หรือ item ต่างๆ มันสามารถได้มาจากการตีการ์ดด้วย นะครับ เมื่อกี้ผมได้1.7 ล้านมา 2 ตัวแล้วอ่ะ เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ อีก1.7 ล้านอีกหนึ่งตัวเห็นไหมได้ไข่ได้ ดิจิโคนต่างๆ นี่อันนี้ได้อะไรเอ่ย ได้ชุดไก่อ่ะ ซึ่ง item อันเนี้ยมันก็ ดีมากน้อยแค่ไหนก็แตกต่างกันไปนะครับทุกคน นะครับเราสามารถมา ถ้าเราเวลน้อยนะ ผมแนะนำหาเพื่อนเก่งๆหาเพื่อนที่สามารถตีไหวมาเพิ่มอีกหนึ่งคน ทีนี้พอเราดิจิมอนจากการเปิดการ์ด มันโผล่มาใช่ไหมให้ดิจิมอนของเราเนี่ย skill หนึ่งครั้ง ให้ดิจิมอนที่มันเกิดมา แล้วเพื่อนของเราก็จะตีตามเลยให้ตายนะครับ มันจะเป็นการเพิ่มเลเวลให้เราโดยอัตโนมัติ โดยอัตโนมัติเลยนะ คือแบบเพิ่มเยอะมากแล้วเพื่อนเราก็ตีสมมติตีตายไวด้วย การกำจัดดิจิมอนก็จะไวมาก แล้วก็เปิดการ์ดหลายๆใบให้เพื่อนมาช่วยตี โอ้โห ดิจิมอนเราจะเวลเพิ่มเร็วมากด้วย นอกจากดิจิมอนเพิ่มแล้วเนี่ยเวล Tem เราก็จะเพิ่มตามไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการตีการ์ด ที่สามารถมาหา EXP ได้อีกเช่นเดียวกัน โดยทุกคนต้องอย่าลืมพื้นฐานด้วยว่า การตีการ์ดเราควรจะตีดิจิมอนที่ ไม่เกิน 8 เวล ที่เรามากกว่าเขาไม่เกิน 8 เวล แต่ส่วนที่เราจะตี monster ที่เก่งกว่านะตีได้เลย ถ้า monster ไหนเวลเยอะกว่าเราตีได้เลยเราได้เวลแน่นอน นะครับ เอาละ การเก็บเลเวลดิจิมอน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ target นี้ จริงๆ การเก็บเลเวลดิจิมอน หรือการเก็บดิจิมอน Tamer เนี่ยเลเวล Tamer เนี่ย มันมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าบางทีมันทำให้เราสามารถปลด map ได้ บาง map บางเนื้อเรื่องมันจำเป็นจะต้องดิจิมอนเลเวลนี้เท่านั้น มันถึงจะทำ quest ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องมาหาเวลาทำ quest ถูกไหมมาทำเก็บ EXP ต่างๆ นู่นนี่นั่น นะครับ หรือบางกล่องของรางวัล หรือ item บางชิ้นจะต้อง เลเวลเท่านี้ถึงจะเปิดได้ เราก็ต้องไปเก็บ EXP ก่อน เพื่อปลดมันถูกไหมฉะนั้นเราก็ต้องหาเวลาไปเลเวลกันบ้างนิดนึง อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลย ถ้าทุกคนเลเวล 99 แล้วนะครับ ถ้าทุกคนเลเวล 99 อันนี้เป็นการเก็บเลเวลและสถานที่เลเวลที่เขาฮิตกันมากๆเลย ถ้าทุกคนเลเวล 99 แล้วนะครับ มันจะมีภารกิจเลยดิจิมอน 99 มันจะมีภารกิจเพิ่มมาน่าจะที่ดิจิไวหรือซาซึมะนี่แหละนะครับ มันจะมีภารกิจให้เราไปจัดการมอนที่ชินจูกุนะครับ มอนที่ชินจูกุคือมันจะ warp ไปเลยที่ map ชินจูกุนะครับ มันสามารถเปิด map มาให้เราได้เลยที่ชินจูกุนะครับ แต่โดยเงื่อนไขของมันคือดิจิมอนต้องเวล 99 ก่อน map นี้สำคัญยังไง จริงๆ map นี้เนี่ยก็เป็น map ที่เราสามารถมาตีดิจิมอนได้ เพราะว่าเป็น map ที่ให้ EXP ค่อนข้างสูง สูงเลย สูงเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามอนใน map ชินจูกุไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนออกตกต่างๆดิจิมอนมัน100 up ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมไปดูสิ อย่างตัวนี้เนี่ย 118 ใช่ไหมดิจิมอนเรา max 120 อยู่ตอนนี้เนี่ย118เนี่ยลองเราตีสักตัวหนึ่งเห็นไหม ตัวหนึ่งก็คือได้ 690,000 แล้วนะ ตีไปอีก และดิจิมอนพวก map เหล่านี้เนี่ยมันเลือดน้อย เห็นไหม700,000 แล้ว เนี่ยมันก็เป็น map ที่เราสามารถมาหาดิจิมอนตีได้และมอนมันค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วมันยังเริ่มทำ quest ได้ต่างๆ มันจะมี quest หลักที่นี่เลย มันจะพาเราทำ quest สนุกๆมากมายนะครับ เราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆ ปลด map ไปเรื่อยๆ และ quest เหล่านั้นเนี่ยก็ได้ EXP หลายล้านมากๆ เมื่อเราทำที่ชินจูกุจบแล้ว มันจะมี quest พาเราไป map ใหม่นะครับ map ใหม่ก็เป็น map ที่เหมาะกับการเวลมากๆนะครับ มันได้ EXP สูง มอนเยอะ แถมตีมอนง่าย มอนไม่เก่ง แล้ว item ที่ drop นั้นก็ช่างแสนดีเหลือเกินนะครับ item ที่ drop สำหรับ map ใหม่ในการที่จะเก็บ EXP ใช่ไหม มันสามารถช่วยให้เราหาของหา Data ยากๆได้ง่ายขึ้น สมมุติเราลองดู map นี้ แต่เงื่อนไขในการมา map นี้เนี่ย เราจะมาได้ก็ต่อเมื่อเราทำ quest ที่ชินจูกุเสร็จแล้ว หรืออีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีลัดเลย เราจะให้เพื่อนที่เคยมา map นี้ใช้ skill เรียกเพื่อนขั้นสูงดึงเรามา เราก็จะสามารถมาได้เลยโดยที่เราอาจจะยังทำ quest ชินจูกุไม่เสร็จ เรามาเวลที่นี่ก่อนนะครับ โดยเวลที่นี่เนี่ยมอนก็จะ100 up ทั้งนั้นเลยแสดงว่าเราตีได้อยู่แล้วนะครับ พอเราตีปึ๊บปึ๊บเราดู EXP ก่อนได้เท่าไหร่ ได้ 540,000เห็นไหม ไม่ต่างกับ map ที่แล้วเลยจริงๆอ่ะ จริงๆ ถ้าเราเลือก ดิจิมอนที่เก่งกว่านี้อาจจะได้ EXP เยอะกว่านี้ ลองดูดิจิมอนต่างๆเนี่ยอย่างเช่นโกเลเนี่ย นะครับ สมมุติว่า เราเวลไปด้วย เรามาเวลที่ map นี้นะ map ใหม่ map ใหม่จริงๆก็มีหลาย map ให้เราได้เลือก เราสามารถเดินทะลุ warp ไปได้เรื่อยๆนะ มันจะมี warp อยู่เราก็เดินทะลุไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ นอกจากจะเวลได้แล้ว เรายังสามารถเก็บฟาร์มตังฟาร์ม item ได้ จาก map นี้เห็นไหมเห็นไหมมีอะไร drop ด้วยเห็นไหม มีเปลือกไข่ เปลือกไข่เนี่ยเมื่อเราฟาร์มมาเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถรี เป็นเงินได้ แล้วก็มี item quest แล้วก็มีชิ้นส่วนดิจิตอลอันนี้ผมบอกเทคนิคเลย อันนี้เป็น item ที่ทำให้เราสามารถมี Data ใช้เยอะๆนะครับ เพราะว่าการเก็บชิ้นส่วน ดิจิตอลแบบนี้เนี่ย ผมเก็บนะสมมติเราเวลไปด้วยนะ เราเวลไปด้วย เราเก็บไปด้วยเป็นคนแบบ ประหยัดอะได้ทั้งเวล ได้ทั้งตัง ได้ทั้ง item นะครับ เห็นไหม แล้วก็เวลไปด้วย เวลไปด้วย อย่าลืมกด EXP ต่างๆ EXP เรายังอยู่เห็นไหมก็ได้เยอะ ได้เยอะ อ่ะ พอเราได้ไปปุ๊บ เราไปดูเลย ว่า เราเก็บ item พวกนี้ไปทำอะไรนะครับ เราสามารถมาดูได้ที่ NPC ตัวที่ผมบอกเลย คือมันจะอยู่ตรง D Terminal มันจะมี item ที่ให้เราแลก นะครับไป เราไปดูกัน นี่เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันจะอยู่ตรง นี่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 นะครับ ไอชิ้นส่วนดิจิตอลที่เราเก็บจากการเวลเนี่ย เราสามารถมาแลกเป็น นี่แลกเปลี่ยนวัตถุดิบไปที่ Data เห็นไหมเห็นไหม จะเห็นไหมว่ามี Data ต่างๆ ที่เราให้ที่สามารถให้เราแลกได้ฟรีๆ โดยชิ้นส่วนดิจิตอลเนี่ยมันสามารถแลกได้ 5 อันต่อ1 Data ฉะนั้นเราฟาร์มไปเป็นร้อยๆเลย แล้วเราสามารถแลก Data ยากๆได้ เช่น Data น้ำเนี่ย โอ้โห หายากจัดๆ และแพงมากๆ ซึ่งบางทีคนจะฟัก Data น้ำไปทำเป็น buff สลา8เปอร์ใช่ไหมฟักโกมามอนอย่างเงี้ย เราสามารถโดยที่ไม่ต้องไปซื้อ Data น้ำมาฟาร์มที่ map ใหม่ แล้วก็เอามาแลก Data น้ำฟรีๆ หรือ Data มังกรก็ได้ นี่ Data มังกรเห็นไหม แต่ Data พวกนี้เป็น Data แบบยึดติด เราจะต้องใช้คนเดียวเราขายไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเก็บเลเวลสถานที่ต่างๆนะครับ โดยนอกจากนี้อาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำบางทีมันจะมีอีเวนต์ต่างๆ ที่ให้เราสามารถไปเก็บเลเวลได้ นะครับ โดยแต่ละอีเวนต์มันจะไม่เหมือนกัน เราจะต้องไปดูรายละเอียดต่างๆ ว่าในอีเวนต์ในแต่ละเดือน มันมีดันให้เราสามารถเวลได้ไหม บางทีอาจจะมีสวนป่าให้เราไปเวล อันนี้สวนป่าทุกคนน่าจะรู้จัก มันจะเป็นสวนที่ให้เราแบบเหมาะกับการเวลเลย แบบเวลเร็วๆเลย กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น dungeon สำหรับการเก็บไอเทมต่างๆ ซึ่ง map นี้เนี่ยก็จะมี dungeon 4 ตัวนี้ อันนี้ผมบอกก่อนว่าอันนี้อีเวนท์ที่ผมบอกเนี่ย มันเป็นเฉพาะอีเวนต์ตอน เดือนธันวาคมปี 64 ใช่ไหมทุกคนอาจจะดู ย้อนหลังอะไรก็แล้วแต่ แต่นี้เป็นอีเวนท์ที่ยกตัวอย่างให้ดูว่า ในดันนี้เนี่ยก็มีดิจิมอนต่างๆ ให้เราได้เข้าไปเห็นไหม จะบอกว่า มีดิจิมอนเลเวล 70 ฉะนั้นเวลาเราไปเวลเนี่ย เราควร เอาดิจิมอนที่ไม่เกิน 80 ไปเวล ถูกไหมเรามาดูเวลนี้90 เราก็เอาดิจิมอนไปเลย ตั้งแต่ต่ำกว่า 90 เนี่ย เราไปเวลได้เลย ซึ่งมอนมันเยอะมากในเนี้ย และได้ EXP เยอะมากๆด้วย นะครับ โอ้โห อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างของการเก็บเลเวล มันมีหลากหลายมากๆเลย เอาล่ะ target ที่ 2 การเก็บเลเวลก็ ประมาณนี้ หวังว่าทุกคนอาจจะพอเข้าใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปลุย target ที่ 3 กันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม